หยิบให้อ๋อชั้นสามมีสองเครื่องนี่หว่า
โอ้ย
เดี๋ยวเอาจากเครื่องนี้ไปให้ก่อนแล้วกัน
ชั้นสามไม่น่าครับ
โอ้โซสองทีด้วย
Audio Jungle. Audio Jungle.
ป่งปัง
สองขวา
ป่งปัง
สามขวา
สามเคาน์เตอร์ มีแท่น
คุณไปซ้ายนะผมไปขวา
โอเค
มันเครื่องมันอยู่ขวาหนึ่ง
มีเครื่องซ้าย
เออมิวอยู่นี่หว่า
ครับ
ดูมีน้ำนะ สามซ้ายสามขวาเลย
อือฮึ
เจอยาแล้วเดี๋ยวยาเอาไว้หน้าลิฟต์ใหญ่ให้
ครับผม
เดินเร็วๆเหมือนจะเป็นเบล สามเคาน์เตอร์มีทุมีตะปู
ยักษ์หน้ามีนี่ด้วย
ไม่มีทู่
มันมันไม่ทุบรูอ่ะมันมีโปรโตไก่หรือเปล่าเนี่ย
ตกใจ
มีเป็นเบลด้วยเป็นเบลด้วย
ไม่เขา
เบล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 
เขาโนเปิร์กหรือเปล่า
ไม่เขามาแล้วนะชั้นสามอ่ะมันโดดอ่ะ
นี่รูมีน้ำสามอะนะ
เออพี่หยิบมาขวดหนึ่ง
ระวัง
ยังไม่
ไอ้
คุณ
ได้ใช้
เหี้ย ใครเอาเพื่อนมาหา
ไล่ผมอ่ะ
อุ้ยน้ำน้ำบักน้ำบักน้ำบัก เราเปิดกล่องชั้นสอง หาของอยู่
จุกอยู่จากหน้าแล้วขอทิ้งขอทิ้ง
ชั้นสองเครื่องอยู่ไหนเนี่ย ทางหน้าลิฟต์เล็กปะ
ไม่
เขาไปสามขวาอะระวังด้วย
มีตรงบันไดด้วยอ่ะ
อยู่ชั้นสอง
อ๋อโอเค
ผมอยู่ชั้นสอง หน้าลิฟต์ใหญ่ไม่มี
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอกูอีกแล้วไอ้นรกเอ้ย
เดี๋ยวหนูเอาธูปไปปักที่อะไรนะพยักหน้านะพี่
เฮ้ยคนคนเปิดกล่องทองอ่ะ ระวัง
ขอบคุณครับ
ไอ้ตรงเคาน์เตอร์อะมีมีมีตะปูแล้วนะ
แล้วเขาเล่นไม่เป็นนี่หว่าฮัลโหล เขาเล่นไม่เป็น
เออเขา
ชั้นสามชั้นสามอ่ะ
เขาไม่ทุบรูเลยเนี่ย
อืมน่าจะน่าจะ
ไม่เป็นจริง
no perk เลยอะ
แล้วให้คนตั้งเครื่องเราเอาไม่ไม่ไม่ไปวะอะไรของมันวะเนี่ย
เขาเล่นไม่เป็น
มาหาหนูมาหาหนูมาหาหนู
โอเค
คุณไปพยักหน้านะเขาทุบไปแล้วทุบไปแล้วทุบไปแล้ว
เตะ
ไอ้ทูบที่พี่ทิ้งไว้มีคนหยิบไปแล้วใช่ปะ
ทิ้งแล้วเก็บแล้ว
มีคนทิ้งทูบอยู่เนี่ย
เออ
หนูทูบไปพยักหน้า
คือมันตั้งไว้ได้สักทีอ่ะ
เขาเอฟเคอยู่ชั้นสามอ่ะ
เออตั้งเลยตั้งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปตั้งชั้นสามให้
เขาลงไปเขาลงไปเขาลงไปชั้นสอง หนูตั้งเครื่องชั้นสามนะตั้งเครื่องหนูไม่ได้หยิบไปด้วยนะอยู่ชั้นสองสองซ้าย
ไป ปูมีตรงนี้ เดี๋ยวหยิบให้อ๋อชั้นสามมีสองเครื่องนี่หว่า
โอ้ย
เดี๋ยวเอาจากเครื่องนี้ไปให้ก่อนแล้วกัน
ชั้นสามไม่น่าครับ
โอ้โซสองทีด้วย รู้เรื่อง
ยาอยู่หน้าลิฟต์ใหญ่
รู้เรื่องรู้เรื่อง
พี่ เขาตามพี่พัดอ่ะ
ได้
หนูนะหนูโยนน้ำลงไปนะ พี่
ปั๊มยาได้
ไอ้ในหนูส่วนนะ
สนเลยสนเลย
ส่วนอยู่แพ็คหน้า
เดินให้
แท่นบันไดมีธูป ยังไม่มีใครปัก
ขอพังเป็นนี่
อืม ไปปักให้ชั้นสอง เรามันออกเพลงออกแล้วโอเค
ไลพี่ไม่เข้าหรอกบัตรหลักไม่ขึ้นอ่ะ เออ ทิ้ง ไปเครื่องชั้นสอง
ห้าสิบพยักหน้า
สอง
ทิ้ง
อยากบอกไอ้เหี้ยเพิ่งแตก ปามีดไปทีนึง มาหน้าเคาน์เตอร์นะ
น้องเปิดตะปู
ลิฟต์เล็กยังอยู่ชั้นสามนะ
มาหลงหน้าเคาน์เตอร์
สวด
มาไปแพ็คหน้าเราไปแพ็คหน้าเราไปแพ็คหน้า อันตีอันตีติหนูแพ็คหน้า โดนนะจ๊ะบ๊ายบาย
โดน โดนอีก
ให้สวดอยู่ป้าตอนเนี้ย
พี่สวดชั้นสอง
ยังสวยอยู่ชั้นหนึ่ง
เขาอยู่ไหนอะพี่พัด
อยู่จากอยู่ สองศูนย์ห้า
มียามียาสองต่อนะพี่ตรงหน้าเล็กใหญ่อะ
โอเค
นี่หนูฟังแล้วกัน
ทิ้งไม่ทิ้ง
กันกัน ดูมีน้ำเพิ่มนะ
ทิ้งไม่ทิ้ง
มีน้ำสามดูมีน้ำสามนะพี่ มาช่วยบูธ
เอะ
คนแดง เครื่องอ่ะ ยังไม่มา
ทิ้งเหรอวะ
ปามีดไปปามีดไปปามีดไป
เอ้ยเอาว่ะ
อยู่กับหนูอยู่กับหนูอยู่กับหนูชั้นสองสองขวาสองขวา อุ้ยโดนหนึ่งที ขึ้นชั้นสามหน้าเคาน์เตอร์หน้าเคาน์เตอร์
สวดให้ โอเคโอเคพี่สวด
ไม่ลงลิฟต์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 เล็กลงลิฟต์เล็กลงลิฟต์เล็กลงลิฟต์เล็กทันได้อยู่โอเค ลงลิฟต์เล็ก
เขาไปเคาน์เตอร์
ตามกล่องแดงแล้วกันทั้งนั้น
เปิดกล่องรอ เสียงหายแล้วไปสวดต่อ
เขาอยู่ตรงแท่นเลย
ใช่เหรอ
มาอยู่มาอยู่ห้องเกมนะ
อืม
มาซอกหาของ
เขาอยู่ที่แท่น
อ๋อโอเคงั้นหาของ
หายอยู่หายอยู่
อยู่กับพี่
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
พี่กระโดดระวังนะเครื่องอ่ะ
ไปแล้ว
เนี่ยเมาส์สะบัดอะไรเน เนี่ย
ตามไหม
มียานะ เดี๋ยวไว้ให้สองตาม
โหมันตัดเตะไปเนี่ย
โหยายัง
ปักแท่นใหม่
เอาไว้หน้านี้แหละ
เออเออหาหาทูบเลยมีตะปูละ
ได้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 
ใครถือตะปูไปเดิน ทูบน่าอยู่ชั้นหนึ่งเจอแล้วใช่ไหม
เปิดอยู่ครับ
อีกเครื่องอยู่ไหน
ไม่รู้ฮะ
ชั้นสามอ่ะอยู่ชั้นสามเหมือนกันนี่
ชั้นสามชั้นสามตรงเคาน์เตอร์อะไอ้ตรงห้องข้างใน
เอออีกฝั่ง
อ๋ออ๋อห้องเคาน์เตอร์โอเคครับ
เคาน์เตอร์อะ
เออพี่เอาตะปูมาละ
มาเข้านะ
เออ
ฟาร์มอยู่เหมือนกัน
ไม่แต่สายสิญจน์ อุ้ยเหี้ยตกใจ ใครวะน่ะมิวปะ
อือฮึ
อยากพันสายสิญจน์เล่นจังเห็นแล้วคันไม้คันมือ
ผีผี โอ้ยปาไม่โดน มันเปิดเกาะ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  พี่ลากผีลงมาชั้นสอง
ชั้นหนึ่งพี่
เออนั้นหนึ่งชั้นหนึ่งก็ได้
หนูปามีดใส่เขาหนูปามีดใส่เขา
อุ้ยอุ้ยโดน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 
หนูบัง
ตั้งเครื่องได้นะตั้งเครื่องได้
ครับผม
เขาเล่นกับพี่ฟ้าอยู่ เขามันเนาะ
เขาเขาเขากลับไปแล้วไม่ใช้ยาเลย
เขาไปเครื่องเขาไปเครื่อง เขาขับไม่ทัน
เข้าเครื่อง ออกเลยครับ
ใช้ยาแล้วพี่
เออใช่ไหม บูเอา perk มาปะ
เขาอยู่กับหนู
หนู
หาของอ่ะ
ไม่ได้เอามาพี่หนูเอาแค่อะไร
ทำไมหาของไววะ
จริงเหรอ
เออของกองเต็มเลย
หนู <laughs> หนูฟาร์มไม่เรื่อยเลยพี่
เขาอยู่บันไดเลื่อนอยู่
โอเคฮะ
สวดได้
สวย ตรงกลางชั้นสองมีของเล่นอยู่เยอะพอสมควร
โดนไปห้าหมัด
สวย
อยู่ไหนวะ
ตรงไหน
ชั้นสอง
อ๋อ
น้ำหนึ่ง
เฮีย
สาม
โว้วโว้วโว้ว เขาอยู่กับหนู ทำมาเพื่อนมาหาเอาเพื่อน
อืม
พี่พัดตีไม่โดนเมื่อกี้เห็นนะ
ไม่ก็ปล่อยมันไปไงปล่อยมันไปให้คนอื่นตี
ปล่อยก็บ้าละบ้า ฟันก็
<laughs> เฮ้ยผมแชมป์เอเชียเลยนะเว้ยคุณจะพูดอย่างนี้ผมไม่ได้
ฟัน ตลอด ก็คุณแชมป์แต่คุณฟันวืดแล้วคุณ
โอ้โห ฟันมืด
พี่มิว